ไปทางหนองคายนะครับ ไปทางหนองคายรถด่วนพิเศษนะครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวนะครับ เดินทางไปทางหนองคาย ไปแล้วอยุธยานะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีอยุธยาแล้วนะครับ เราก็จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวใน ตัวเมืองอยุธยานะครับ ตอนนี้เรามาถึงอยุธยาแล้วครับ นั่งรถไฟจากกรุงเทพมหานครนะครับ ยังอยุธยา คนเยอะมากนะครับ มาถึงฝนก็ตก ดูคนมาอยุธยาทำไมเยอะแยะขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มาก็ลงรถไฟมานะครับ ลงรถไฟมาแล้วก็จะมีรถกระป๋อนะครับ หรือรถสามล้อของอยุธยานะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มีรถรับจ้างอยุธยารถกระป๋อรถสามล้อนะครับ แล้วแต่จะคุยกันนะครับ เรื่องราคาใกล้ไกลนะครับ พี่น้องใกล้ไกลแล้วแต่จะคุยกัน เราก็นั่ง อันนี้ก็เดินออกมาจากสถานีรถไฟนะครับ เพื่อจะมาเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินพาเที่ยวนะครับ
Uh, three three temple the best inside.
ครับ แล้วก็มีรถกระป๋อจอดเยอะๆนะครับ
But this
รอรับจ้าง รถรอรับจ้างนะครับ หมู่บ้านญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะไปชมว่าเป็นยังไง เจดีย์วัดสามปื้ม นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างหลายเนี่ยครับ เรามาถึงฉะเชิงเทราแล้วนะครับ แล้วก็ เรามาถึงอยุธยาแล้วขออภัยครับพูดผิด <laughs> เรามาถึงอยุธยาแล้วเราก็จะ พาเดินรอบๆดูแถวใกล้ๆสถานีรถไฟนี้ก่อน ก่อนที่จะไปที่อื่นนะครับ เราจะพาเดินพาเที่ยวอยุธยาหนึ่งวันนะครับ วันนี้ พาเดินพาเที่ยวอยุธยาหนึ่งวันนะครับ เรามาถึงแล้ววัดอีกวัดแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือวัดพิชัยสงครามนะครับ วัดพิชัยสงครามเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ไปกราบไปไหว้ สักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะไปวัดอื่น นะครับ อันนี้วัดนี้อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟนะครับใกล้ๆสถานีรถไฟ เราลงรถไฟก็สามารถที่จะเดินมาเที่ยวได้นะครับ อันนี้วัดพิชัยสงครามนะครับ วัดพิชัยสงคราม อันนี้เขาก็ถีบจักรยานนะครับถีบจักรยานเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วแต่ตามชอบใจนะครับ วันนี้ แล้วแต่ตามชอบใจเราจะไปเที่ยวไหนนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระในวัดก่อนก็แล้วกันนะครับที่วัด เข้าไปไหว้พระที่วัดแห่งนี้ก่อนนะครับ เราเดินเข้ามาถึง ก็มาตรงหน้าพระอุโบสถนะครับ หน้าพระอุโบสถ หน้าพระอุโบสถนะครับก็จะมีรูปปั้นรูปเหมือน ของหลวง พ่อนะครับ มากราบมาไหว้หลวงพ่อนะครับวันนี้ นี่นะครับ หลวงพ่ออุดม นะครับ เป็นอยู่วัดพิชัย นะครับสงครามอยุธยานะครับนี่ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบเราไหว้ อันนี้ล็อกกุญแจเอาไว้นี่ก็คือพระสังกัจจายนะครับ นี่ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายภายในวัดแห่งนี้นะครับเราก็เดินเดิน เดินเข้ามา นี่แหละครับ เข้ามาก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายภายในวัดให้เรากราบเราไหว้นะครับ วันนี้มาถึงแล้วนะครับที่ วัดพิชัยสงครามนะครับ นี่ก็เดินเดินเข้ามาตรงที่หน้า ศาลา ญานุสรณ์นะครับ วัด ที่นี่อยุธยาครับเพื่อนอยุธยานะครับ นี่เลยครับ สวัสดีครับ ผมผมประเสริฐพาเที่ยว channel ครับพามาเที่ยวที่วัดพิชัยสงครามนะครับ วันนี้มาชมมาเที่ยวมาวัดไหว้พระตามวัดวาอารามต่างๆนะครับ ครับมาถึงแล้วครับ วัดพิชัยนะครับ เราก็จะเดินเข้ามาเรื่อยๆในวัดนี้มีอะไรมั่งนี่ ถ้าอยากมากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และมาชมของสวยๆงามๆภายในวัดแห่งนี้นะครับ ก็มาได้ นะครับ นี่ เป็นยังไงครับ นี่พิพิธภัณฑ์ นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในว่ามีอะไรนะครับ ที่วัด พิชัย สวยงามครับใครอยากมาเที่ยวที่อยุธยานะครับ ลงจากสถานีรถไฟออกมาก็ไม่ไกลนะครับ ลงจากรถไฟมาก็เดินมานิดนึงนะครับ มีพระพุทธพิชัยนิมิตนะครับ คือ อยู่ข้างในนี้เรายังไม่ได้เดินเข้าไป แต่ตอนนี้เราอยู่ข้างนอก เราเพิ่งจะดูเดินรอบๆนอกก่อน นะครับ ก่อนที่พาเพื่อนๆเข้าไปเดินไปชม ของสวยๆงามๆและกราบไหว้สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแห่งนี้นะครับ เราเดินเข้ามาก็มาเจอมาตำมาตึ้ง พระ แกะสลักงดงามมากนะครับอันนี้ชื่อพระอะไรนะครับ นี่สวยๆปางสมาธิสวยๆนะครับ แกะด้วยหินทรายสวยๆนะครับ แกะสลักหินทราย สวยมาก เราก็จะพาเดินเข้ามาเรื่อยเนาะ ว่ามีอะไรให้ชมสวยๆงามๆภายในวัดแห่งนี้มากมายนะครับ มากมาย ให้เราชม สวยมากครับ มีรูปเหมือนหลวงปู่หลวงตาสารพัด รูปพระสารพัดองค์นะครับ นี่ครับ คุ้นหน้าคุ้นตาดีก็คือหลวงตามหาบัว นะครับหลวงตามหาบัว มีพระอาจารย์คล้ายนะครับ คล้ายว่าจาสิทธิ์นะครับ สวยงามมากครับที่วัดนี้ บอกไม่ถูกหลายรูปหลายองค์นะครับ หลวงพ่อสดนะครับ ก็มีนะครับหลวงพ่อ หลวงปู่สวงก็ยังมีนะครับ หลวงปู่สวงก็มีนะครับ อันนี้ หลวงพ่ออุภาสีนะครับ เขาเรียกว่าลานอัศริยสงฆ์นะครับ ที่นี่คือวัด พิชัยสงครามนะครับ มีรูปเหมือนหลวงพ่อ ดังๆหลวงเยอะแยะนะครับหลายรูปหลายองค์นะครับ นับไม่ถ้วนที่เราจะนับ มากราบมาไหว้ได้นะครับที่วัดพิชัยสงครามครับที่นี่อยุธยาครับ อยุธยานะครับ เดินเข้ามาแล้วก็สวยงาม นะครับเรายังเดินอยู่ภายนอกวัดนะครับวัดนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับผมประเสริฐพาเที่ยวนะครับวันนี้อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับประเสริฐพาเที่ยว channel ครับวันนี้มาถึงอยุธยาครับ เราจะพาไปชมสิ่งสวยๆงามภายในอยุธยานี้จะได้กี่วัดยังไม่ทราบนะครับเราเพิ่งมาถึงนั่งรถไฟลงมานะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ